น้ำหวานเป็นผู้หญิงหน้าตาดี ผิวขาวผ่อง รูปร่างดีเหมือนคนดูแลตัวเองเก่ง ถึงจะไม่ได้แต่งหน้าจัด แต่ดูมีออร่าตลอดเวลา เธอแต่งตัวสะอาดเรียบร้อย พูดจาฉะฉาน แถมเดินยังสง่ากว่าใครในซอย ใครๆก็มองว่าน้ำหวานเป็นเมียที่น่าอิจฉาที่สุดของพี่ชาติ พี่ชาติทำงานเป็นช่างก่อสร้าง ผิวเข้มตัวใหญ่ เหงื่อออกตลอดเวลา แต่เป็นคนขยันซื่อๆ ไม่ค่อยพูดอะไรเกินจำเป็น เขาเลิกงานเย็นก็กลับบ้าน ตื่นเช้าก็ไปทำงานตรงเวลาแป๊ะ ไม่มีเวลาเที่ยวเตร่ ไม่มีเพื่อนสาว ไม่มีโลกส่วนตัว แต่น้ำหวานไม่เคยเชื่อแบบนั้นเลย เธอเป็นคนหึงเก่ง คิดมาก คอยจับผิดทุกอย่างที่พี่ชาติทำ แค่พี่ชาติยิ้มให้แม่ค้าขายหมูตรงปากซอย เธอก็คิดไปถึงไหนต่อไหน ทำไมต้องยิ้มขนาดนั้น น้ำหวานถามด้วยน้ำเสียงแข็งๆ พี่ชาติตอบแค่เบาๆว่า ก็เขาทักเลยยิ้มให้ แต่น้ำหวานไม่จบ หันไปมองแม่ค้าคนนั้นแบบไม่พอใจสุดๆ ทุกเช้าน้ำหวานจะยืนอยู่หน้าร้านของตัวเอง ที่เปิดขายน้ำเต้าหู้ข้างบ้าน แต่สายตาก็จ้องพี่ชาติทุกฝีก้าวตอนเดินออกจากบ้าน พอเห็นพี่ชาติหยุดคุยกับใคร เธอจะรีบเดินเข้าไปทันที ทำเหมือนบังเอิญผ่านมา หลายครั้งที่คนโดนเธอมองแรงถึงกับหน้าเหวอ ไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรผิด วันหนึ่งหลังเลิกงาน พี่ชาติกลับบ้านช้ากว่าปกติครึ่งชั่วโมง น้ำหวานนั่งหน้าเครียดอยู่ตรงบันไดบ้าน มือถือในมือติดตัวไม่ห่าง ทันทีที่พี่ชาติเดินเข้าบ้าน เธอก็ลุกขึ้นถามทันที ไปไหนมาทำไมกลับช้า พี่ชาติพูดเสียงนิ่งๆว่าฝนตกรถติด แต่น้ำหวานไม่เชื่อ เธอเปิดมือถือพี่ชาติทันทีแบบไม่ขออนุญาต เจอเบอร์แปลกๆโทรเข้าเมื่อช่วงบ่าย น้ำหวานโทรกลับทันที ปลายสายรับด้วยเสียงผู้หญิง น้ำหวานไม่รอช้า พูดจาแรงใส่ทันที แต่สุดท้ายก็ต้องเงียบเมื่อรู้ว่าเป็นหัวหน้าฝ่ายบุคคลของบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ที่โทรมาคุยเรื่องเอกสารงานของพี่ชาติ พี่ชาติถอนหายใจยาว เดินเข้าไปในครัวเงียบๆ ไม่พูดอะไรอีก ส่วนน้ำหวานก็ได้แต่นั่งเงียบ ไม่กล้าพูดต่อ แต่สีหน้ายังไม่พอใจอยู่ดี ทั้งซอยเริ่มพูดกันเรื่องน้ำหวานที่ขี้หึงเกินเหตุ บางคนเห็นใจพี่ชาติ บางคนก็ว่าเขาน่าจะมีอะไรจริงๆถึงทำให้เมียระแวงขนาดนี้ แต่เรื่องจริงคือ ยังไม่มีใครรู้ทั้งหมด และดูเหมือนดราม่านี้เพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เช้าวันอาทิตย์ น้ำหวานตื่นตั้งแต่ตีห้า ทั้งที่ปกติไม่เคยลุกก่อนแปดโมง วันนี้เธอแอบแต่งหน้าเบาๆ ใส่เสื้อแขนยาวปิดมิดชิด แล้วแกล้งเดินออกจากบ้านเงียบๆ ในมือถือเธอเปิดแอปตามพิกัดของพี่ชาติ ที่แอบเปิดไว้ตอนเขาหลับ เธออยากรู้ว่าผัวไปไหนกันแน่ในวันหยุดที่บอกว่าจะไปซื้อตะปู พิกัดพาเธอไปถึงตลาดสดท้ายซอย ที่คนแน่นตั้งแต่ยังไม่เจ็ดโมง น้ำหวานเดินหลบตามหลังเสา เหล่ซ้ายขวาแบบนักสืบสมัครเล่น จนในที่สุดก็เจอภาพที่ทำให้ใจเต้นแรงแบบควบคุมไม่ได้ พี่ชาตินั่งกินกาแฟอยู่กับผู้หญิงหน้าตาดี แต่งตัวเรียบร้อยดูภูมิฐาน ทั้งคู่หัวเราะกันเบาๆ พี่ชาติยื่นแก้วน้ำให้ผู้หญิงคนนั้น มือแทบแตกกัน น้ำหวานรีบวิ่งปรี๊ดเข้าไปกลางวงสนทนา พร้อมเสียงถามลั่น นี่มันอะไร มากินกาแฟกับผู้หญิงแบบนี้เหรอ คนในตลาดหันมองกันพรึบ แม่ค้าหยุดหั่นหมู พ่อค้าหยุดตะโกนขายผัก พี่ชาติตกใจรีบลุกขึ้นจากเก้าอี้ พูดเสียงดังว่าหวาน ใจเย็นก่อน แต่น้ำหวานไม่ฟัง เธอชี้หน้าผู้หญิงคนนั้นแล้วถามว่าเธอเป็นใคร ผู้หญิงคนนั้นยกมือไหว้อย่างสุภาพ พูดด้วยน้ำเสียงนิ่งๆว่า หนูชื่อป่านค่ะเป็นลูกสาวของเฮียวิชัยเจ้าของบริษัทที่พี่ชาติทำงานอยู่ น้ำหวานหน้าเสียไปทันที คนในตลาดเริ่มซุบซิบ บางคนยิ้มขำเบาๆ พี่ชาติพาน้ำหวานออกมานั่งที่ป้ายรถเมล์ข้างทาง น้ำหวานเงียบสนิท ไม่กล้าสบตา ป่านเขาเรียนจบวิศวะ พ่อเขาให้มาดูหน้างาน พี่ก็แค่พาเขามาดูพื้นที่ตลาดเช้านี้ พี่ชาติพูดช้าๆ สีหน้าไม่ได้โกรธ แต่ออกจะผิดหวังมากกว่า น้ำหวานนั่งนิ่ง มือกำกระโปรงแน่น ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เธอรู้ตัวว่าทำเกินไปอีกแล้ว ทั้งที่ผู้หญิงคนนั้นไม่มีทีท่าจะหวังอะไรกับพี่ชาติเลย ขอโทษนะ พี่ชาติ น้ำหวานพูดเบาๆเหมือนเสียงจะสั่น พี่ชาติไม่พูดอะไร ลุกขึ้นแล้วเดินนำกลับบ้านเงียบๆ ตลอดทางน้ำหวานไม่กล้าส่งเสียง คนที่ผ่านมามองเธอด้วยแววตาหลายแบบ บางคนส่ายหน้า บางคนยิ้มมุมปาก บางคนก็พูดเบาๆว่าเมียเขานี่แรงจริง พี่ชาติเปิดประตูเข้าบ้าน ถอดรองเท้าแล้วเดินเข้าห้องนอนทันที เหลือน้ำหวานที่ยืนอยู่หน้าประตู ใจเต็มไปด้วยคำถามว่า เธอทำลายความรักของตัวเองไปหรือยัง หลังเหตุการณ์วันนั้น น้ำหวานเริ่มรู้ตัวว่าทำเกินไปหลายอย่าง เธอเงียบลง ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยมองหน้าพี่ชาติเท่าเมื่อก่อน ตอนเช้าก็ทำกับข้าวไว้ให้ กล่องข้าวที่เคยโยนทิ้งเวลางอน วันนี้จัดเรียงอย่างเรียบร้อย ข้าวสวยร้อนๆ ไข่เจียวฟูๆ กับหมูทอดที่พี่ชาติชอบที่สุด พี่ชาติไม่พูดอะไร แค่รับกล่องข้าวเงียบๆแล้วเดินไปทำงาน แต่น้ำหวานเห็นแววตาเขา มันไม่เหมือนเดิม เหมือนคนที่กำลังระวังไม่ให้ตัวเองเจ็บอีก เธอเริ่มพยายามปรับตัว ไม่เช็คมือถือพี่ชาติ ไม่ตามไปตลาด ไม่โทรจิกระหว่างวัน แต่ถึงจะทำดีแค่ไหน พี่ชาติก็ยังเงียบ ไม่ค่อยพูดด้วยเหมือนก่อน ทุกเย็นพี่ชาตินั่งดูข่าวเงียบๆ น้ำหวานก็เอาน้ำไปวางให้ข้างตัว เมื่อก่อนเธอชอบนั่งคั่นกลางตอนพี่ชาติกับหลานคุยกัน เดี๋ยวนี้เธอแค่มองอยู่ไกลๆ น้ำหวานเริ่มรู้แล้วว่า การทำดีเฉพาะตอนรู้สึกผิด มันไม่พอจะลบสิ่งที่ทำไปก่อนหน้าได้ เธอเคยคิดว่าการหึงคือความรัก แต่ตอนนี้มันกลายเป็นกำแพงที่ทำให้เขาไกลออกไปทุกวัน วันหนึ่งขณะพี่ชาติกำลังจะออกไปทำงาน น้ำหวานเดินไปส่งถึงหน้าประตูบ้าน เธอยกมือไหว้พูดเสียงเบาๆว่า ขอโทษนะพี่ชาติที่ทำให้เหนื่อย พี่ชาติพยักหน้าเบาๆ ไม่พูดอะไร แค่เดินไปขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนที่มารับ น้ำหวานยืนมองแผ่นหลังของพี่ชาติจนลับตา ใจเธอปนเศร้าและเสียใจ ไม่ใช่เพราะเขาไม่ตอบอะไร แต่เพราะเธอรู้แล้วว่า ความเชื่อใจมันหายไปแล้วจริงๆ คืนนั้นเธอเอารูปแต่งงานที่ตั้งอยู่บนหิ้งลงมาปัดฝุ่น น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ในรูปนั้น พี่ชาติยิ้มกว้าง น้ำหวานก็ยิ้มสดใส ไม่มีเค้าของความระแวงแบบทุกวันนี้เลย ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ฉันจะเลือกไว้ใจตั้งแต่วันแรก น้ำหวานพูดกับตัวเองเบาๆ แล้วมองไปที่ห้องนอนของพี่ชาติที่ปิดเงียบ ความเงียบในบ้านตอนนี้ไม่ได้เกิดจากการทะเลาะ แต่มันคือระยะห่างที่เธอเป็นคนสร้างเอง และเธอก็ไม่รู้เลยว่า จะยังมีโอกาสได้รื้อฟื้นมันกลับมาอีกไหม ตั้งแต่วันนั้น น้ำหวานเริ่มพยายามเปลี่ยนตัวเองทุกอย่าง เธอหัดใจเย็น หัดเงียบ หัดปล่อยให้พี่ชาติใช้ชีวิตบ้าง แต่สิ่งเดียวที่เธอยังปล่อยไม่ได้เลยคือ มือถือของพี่ชาติ ไม่ใช่เพราะเธออยากจับผิด แต่เพราะความระแวงมันฝังลึกเกินกว่าจะหายได้ง่ายๆ ทุกคืนพอพี่ชาติหลับ น้ำหวานจะแอบหยิบมือถือมาถ่ายดูเงียบๆ เช็คข้อความเข้า รูปในแกลเลอรี่ รวมถึงเบอร์โทรล่าสุด บางคืนไม่มีอะไรเลย เธอก็ยังนั่งมองหน้าจอเหมือนจะมีอะไรโผล่ออกมา บางครั้งแค่เบอร์ไม่รู้จักโทรเข้าใจเธอก็เต้นแรงเหมือนเจอหลักฐานใหญ่ จนคืนหนึ่งน้ำหวานเห็นเบอร์แปลกโทรเข้าช่วงบ่ายไม่มีชื่อเซฟไว้ เธอรอจนตีหนึ่งแล้วค่อยโทรกลับเสียงปลายสายเป็นผู้หญิงที่พูดจาดีมาก แต่ยังไม่ทันให้อธิบายน้ำหวานก็พูดใส่เสียงแข็งว่า ถ้าไม่ใช่เรื่องงานอย่ามายุ่งกับผัวฉันอีก ปลายสายเงียบไปสักพักแล้วตอบว่าหนูเป็นลูกค้าของบริษัทค่ะโทรมาสอบถามราคารั้วบ้าน น้ำหวานหน้าแดงรีบวางสายใจเต้นแรงแต่ไม่ใช่เพราะโกรธเพราะอาย เธอค่อยๆวางมือถือไว้ที่เดิมแล้วนอนหันหลังให้พี่ชาติทั้งที่นอนไม่หลับเลย เช้าวันต่อมาพี่ชาติกลับมาจากทำงานเร็วผิดปกติสีหน้าไม่เหมือนเดิม เขานั่งลงตรงโต๊ะกินข้าวแล้วพูดเสียงนิ่งๆว่า หัวหน้าบอกว่าเมื่อวานมีลูกค้าโทรมาบ่นเรื่องเมียพนักงานพูดไม่ดี น้ำหวานสะอึกพูดไม่ออกเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างรู้สึกผิด หวานรู้ว่าไม่ควรโทรไป แต่ตอนนั้นมันห้ามใจไม่ได้ เธอพูดเบาๆเหมือนจะร้องไห้แต่น้ำตาก็ยังไม่ไหล พี่ชาติมองหน้าเธอไม่ดุไม่เสียงดังแต่คำที่พูดออกมาทำให้เธอจุก หวานไว้ใจพี่หน่อยไม่ได้เลยเหรอ น้ำหวานเงียบพูดอะไรไม่ออกแค่นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้นเหมือนโดนตีที่ใจ ในหัวเธอมีแต่คำถามซ้ำๆว่าทำไมถึงไม่เชื่อคนที่อยู่ด้วยกันทุกวัน ทั้งที่เขาไม่เคยทำให้เห็นเลยว่าโกหกแล้วทำไมถึงกลัวอยู่ตลอดว่าเขาจะนอกใจ คืนนั้นน้ำหวานนอนหลับไปทั้งน้ำตามือไม่ได้จับมือถืออีกเลย แต่ในใจก็ยังเต็มไปด้วยความสับสน และคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ หรือจริงๆแล้วคนที่ทำลายชีวิตคู่ไม่ใช่คนอื่น แต่เป็นความคิดในหัวของเธอเอง หลังจากเรื่องโทรหาลูกค้าน้ำหวานก็แทบไม่พูดกับใครเลยทั้งวัน เธออยู่เงียบๆที่บ้านขายน้ำเต้าหู้เหมือนเดิม แต่หน้าตาไม่สดใสเหมือนก่อน พี่ชาติยังคงออกไปทำงานทุกเช้า กลับบ้านทุกเย็น แต่บรรยากาศในบ้านเงียบกว่าที่เคย ไม่มีเสียงหัวเราะไม่มีคำถามว่าเหนื่อยไหมไม่มีใครถามใครอีกเลย จนอยู่มาวันหนึ่งน้ำหวานสังเกตว่าพี่ชาติแต่งตัวดูดีผิดปกติ เขาใส่เสื้อเชิ้ตใหม่รีดเรียบกริบผมหวีเรียบร้อยกว่าทุกวัน น้ำหวานยืนมองจากหน้าต่างใจเริ่มคิดไปไกลความระแวงกลับมาอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว จะไปเจอใครหรือเปล่าทำไมต้องแต่งหล่อขนาดนี้คำถามเต็มหัวไปหมด เธอแกล้งทำเป็นไปซื้อของในตลาดแล้วแอบเดินตามพี่ชาติไปห่างๆ พี่ชาติขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากซอยเลี้ยวเข้าไปในซอยเล็กๆที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน น้ำหวานจอดรถไว้ไกลๆเดินตามแบบหลบๆซ่อนๆ ใจเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกจากอก แต่ภาพที่เห็นตรงหน้าทำให้เธอชะงักไปทันทีเหมือนโดนหยุดเวลา พี่ชาติกำลังนั่งอยู่ในห้องเรียนเล็กๆกับคนอีก ห้าถึงหก คน มีหนังสือวางอยู่ตรงหน้า คุณครูผู้หญิงกำลังอธิบายอะไรบางอย่าง ทุกคนตั้งใจฟังเหมือนเด็กประถม น้ำหวานยืนงงอยู่หน้าต่างไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น จนเห็นสมุดเล่มใหญ่ที่เขียนหน้าปกว่าเรียนเสริมช่างไฟฟ้า น้ำหวานใจเต้นแรง แต่ไม่ใช่เพราะหึงอีกแล้วมันคือความรู้สึกผิด เธอยืนดูอยู่เงียบๆนานหลายนาทีพี่ชาติไม่รู้เลยว่าเธอมาเห็น เขานั่งจดโน้ตอย่างตั้งใจมือที่เคยจับแต่ค้อนกับตะปู กำลังจับปากกาอย่างเก้ๆกังๆน้ำหวานค่อยๆเดินถอยหลังออกมาน้ำตาซึมขึ้นมาแบบไม่ทันตั้งตัว เธอเพิ่งรู้ว่าผู้ชายที่เธอเคยหาว่าน่าสงสัย จริงๆแล้วกำลังพยายามเพื่ออนาคตของทั้งคู่ เรียนเสริมเพื่อหวังจะได้เลื่อนตำแหน่งมีเงินเก็บอยากให้เมียสบายมากกว่านี้ คืนนั้นพี่ชาติกลับมาบ้านเหมือนทุกวันน้ำหวานยืนรออยู่หน้าบ้านสีหน้าเปลี่ยนไป เธอไม่ได้พูดเรื่องที่เห็นในวันนี้แค่ยื่นน้ำเย็นให้เขาแล้วพูดว่า เหนื่อยไหมพี่วันนี้เรียนอะไรมาเหรอ พี่ชาติชะงักไปเล็กน้อย ก่อนจะยิ้มบางๆแล้วตอบว่ารู้แล้วสินะ น้ำหวานพยักหน้าเบาๆน้ำตาไหลออกมาโดยไม่พูดอะไรอีก เพราะบางครั้งการรู้ว่าคนที่เรารักกำลังเหนื่อยเพื่อเรามันก็พอแล้วที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ตั้งแต่วันนั้นน้ำหวานเปลี่ยนไปมากแบบที่แม้แต่ตัวเองก็ยังแปลกใจ เธอไม่ตามไม่จ้องไม่คอยจับผิดพี่ชาติอีกเหมือนเมื่อก่อน ตอนเช้าเธอห่อข้าวให้ตอนเย็นคอยฟังว่าเขาเรียนอะไรบ้าง บางครั้งก็นั่งฟังเฉยๆบางวันก็แอบจดตามในสมุดให้เขาด้วย พี่ชาติเองก็เริ่มเปิดใจมากขึ้นพูดมากขึ้นเล่าเรื่องที่ทำงานให้ฟังบ่อยขึ้น ทั้งคู่เริ่มกลับมายิ้มให้กันอีกครั้งถึงจะยังไม่เหมือนเดิมแต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆบ้านที่เคยเงียบเริ่มมีเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะเบาๆกลับมาอีกครั้ง เหมือนทุกอย่างกำลังจะกลับมาดีถ้าไม่เจอเรื่องวันนั้นเสียก่อน คืนนั้นน้ำหวานกำลังจะเก็บผ้าที่ตากไว้หลังบ้าน พี่ชาติวางมือถือไว้บนโต๊ะจังหวะเดียวกับที่มีข้อความเด้งขึ้นมาพอดี เธอบอกตัวเองว่าไม่ควรดู แต่สายตาก็เผลอเห็นข้อความที่เขียนว่า คิดถึงนะลูกดูแลตัวเองดีๆ ใจน้ำหวานสะดุ้งวูบมือชะงักหัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอเดินเข้าบ้านเงียบๆไม่พูดอะไร แต่นั่งจ้องพี่ชาติแบบที่เจ้าตัวเริ่มรู้สึกได้ เป็นอะไรหวานมีอะไรหรือเปล่า น้ำหวานเงียบไปสักพักแล้วถามเสียงนิ่งๆว่าใครส่งมาหาพี่ทำไมเขาคิดถึง พี่ชาติหยิบมือถือขึ้นมาดูแล้วก็หัวเราะเบาๆออกมา แม่พี่เองอยู่บ้านนอกพี่ส่งเงินให้ทุกเดือนเขาเพิ่งหัดส่งข้อความได้ น้ำหวานหน้าเหวอรู้สึกเหมือนโดนสาดน้ำเย็นใส่กลางใจทั้งเจ็บทั้งอาย หวานคิดว่าใครอีกล่ะพี่ชาติพูดพร้อมมองหน้าเธอแบบจริงจัง น้ำหวานก้มหน้าลงน้ำตาซึมขึ้นมาแบบกลั้นไม่อยู่ เธออยากจะไว้ใจเขาให้มากกว่านี้ แต่ทำไมหัวใจมันยังกลัวซ้ำๆอยู่ตลอด พี่ไม่ได้โกรธหรอกนะ แต่หวานต้องเชื่อใจกันบ้างเราจะไปต่อไม่ได้ถ้ามีแต่ความระแวง พี่ชาติพูดเสียงเบาๆ แต่มันชัดเจนจนแทงเข้ากลางใจน้ำหวานเต็มๆ คืนนั้นน้ำหวานนอนนิ่งอยู่ข้างๆพี่ชาติไม่พูดอะไรเลยทั้งคืน แต่ในหัวเธอคิดทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมาทุกคำพูดทุกการกระทำ และทุกความรู้สึกที่ทำให้เขาห่างไป เธอรู้แล้วว่าความลับที่เจ็บที่สุดคือความคิดของตัวเองที่ไม่ยอมเชื่อใจคนที่รัก และถ้าเธอยังไม่เปลี่ยนจากข้างในจริงๆเธออาจจะเสียเขาไปโดยไม่ต้องมีผู้หญิงคนอื่นเลยก็ได้ เช้าวันนั้นบ้านเงียบผิดปกติไม่มีเสียงพูดคุยเหมือนทุกวัน น้ำหวานตื่นก่อนพี่ชาติแต่ไม่ได้เตรียมข้าวกล่องเหมือนเคย เธอเดินผ่านเขาเหมือนไม่มีตัวตน ใจยังค้างกับเรื่องข้อความเมื่อคืน แม้จะรู้ว่ามันไม่มีอะไรแต่ความเจ็บในใจก็ยังไม่ยอมจาง พี่ชาติแต่งตัวเงียบๆไม่พูดอะไรไม่ถามเหมือนทุกวัน เขาหยิบหมวกกันน็อกแล้วเดินออกจากบ้านน้ำหวานไม่มองตาม แต่พอเสียงรถหายไปน้ำหวานกลับนั่งร้องไห้อยู่ที่โต๊ะกลางบ้าน ไม่ใช่เพราะพี่ชาติทำผิด แต่เพราะเธอรู้ว่าเธอเป็นฝ่ายผลักเขาให้ห่างออกไปทุกวัน เย็นวันนั้นพี่ชาติกลับมาช้ากว่าปกติน้ำหวานนั่งรออยู่หน้าบ้าน มือถืออยู่ในมือตลอดเวลานิ้วไถขึ้นลงเหมือนหาคำตอบอะไรบางอย่าง จนเสียงมอเตอร์ไซค์ดังขึ้นน้ำหวานก็ลุกขึ้นยืนทันทีสายตาเต็มไปด้วยคำถาม ไปไหนมาทำไมกลับช้าหรือติดแชทกับใครอีก พี่ชาติถอนหายใจแรงวางถุงข้าวลงแล้วพูดเสียงดังครั้งแรก พี่เหนื่อยแล้วหวานเหนื่อยกับการต้องตอบคำถามซ้ำๆทุกวัน น้ำหวานสะดุ้งไม่คิดว่าพี่ชาติจะพูดแบบนี้ เพราะเขาเป็นคนเงียบมาทั้งชีวิต ก็เพราะพี่ทำตัวให้มันน่าสงสัยไงเธอโต้กลับทันทีเสียงเริ่มสั่น หรือเพราะหวานคิดไปเองทุกอย่างแล้วโทษพี่ตลอด ถ้าหวานไม่มีวันไว้ใจพี่ได้ งั้นอยู่คนเดียวไปเถอะ คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า มันเงียบกว่าคำตะโกนแต่ดังที่สุดในหัวน้ำหวาน เธอยืนนิ่ง น้ำตาไหลออกมาเองโดยไม่รู้ตัว ไม่มีแรงจะพูดอะไรตอบกลับ พี่ชาติเดินเข้าบ้านไปเงียบๆ เสียงประตูห้องนอนปิดเบาๆแต่หนักแน่น น้ำหวานนั่งลงตรงพื้น ใจรู้สึกเหมือนพังทั้งหลัง เพราะคนที่พูดคือคนที่เธอรักที่สุด เธอไม่ได้กลัวคำว่าอยู่คนเดียว แต่กลัวการไม่มีเขาในชีวิตอีกต่อไป คืนนั้นทั้งบ้านเงียบสนิท ต่างคนต่างนอน แต่ไม่มีใครหลับลงเลย ในความมืด น้ำหวานกุมมือแน่น พึมพำกับตัวเองเบาๆว่า ฉันจะไม่ยอมเสียเขาไปเพราะนิสัยของตัวเองอีกแล้ว เด็ดขาด เช้าวันถัดมา น้ำหวานยังคงตื่นแต่เช้าเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ไม่มีเสียงเรียกพี่ชาติ ไม่มีถุงข้าวให้ ไม่มีรอยยิ้มส่งเขาออกจากบ้าน เธอแค่นั่งนิ่งๆอยู่ที่โต๊ะ มองถ้วยกาแฟที่วางเย็นอยู่ตรงหน้า ในหัวมีแต่คำพูดเมื่อคืนที่ยังวนไปวนมาไม่ยอมหาย พี่ชาติเข้ามาในครัวเงียบๆ หยิบกระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้าน ไม่หันมามอง ไม่พูดลา แค่ปิดประตูเบาๆเหมือนไม่อยากรบกวนใคร น้ำหวานมองแผ่นหลังเขาจากในบ้าน รู้สึกเหมือนหัวใจโดนบีบแน่น เธอไม่เคยรู้สึกกลัวการอยู่คนเดียวเท่านี้มาก่อนเลยในชีวิต ตลอดวันนั้น น้ำหวานนั่งเงียบอยู่หน้าร้าน ลูกค้ามาซื้อก็ยิ้มแบบฝืนๆ แม่ค้าข้างบ้านทักว่า เงียบผิดปกตินะวันนี้ เธอก็แค่ยิ้มแล้วพยักหน้าเบาๆ ไม่มีใครรู้ว่าในใจเธอกำลังต่อสู้กับตัวเองแค่ไหน มันทรมานยิ่งกว่าการทะเลาะอีก คืนนั้นเธอเอาสมุดเล่มหนึ่งออกมาเขียน จดทุกอย่างที่เธอเคยทำผิด ทุกคำที่เคยพูดแรงๆ ทุกครั้งที่ไม่เชื่อใจเขา เขียนไปก็ร้องไห้ไป น้ำตาเปื้อนกระดาษจนหมึกเลอะไปหลายบรรทัด แต่เธอยังเขียนต่อ เพราะมันคือทางเดียวที่เธอจะระบายความรู้สึกทั้งหมดออกมาได้ วันถัดมา น้ำหวานเปลี่ยนไปเงียบๆ โดยไม่ต้องให้ใครบอก เธอไม่แตะมือถือพี่ชาติ ไม่ถามว่าเขาไปไหน ไม่เช็คข้อความอะไรทั้งนั้น เธอเริ่มหันมาสนใจร้านของตัวเอง ยิ้มให้ลูกค้า ทักทายคนรอบบ้านมากขึ้น แม้ในใจจะยังเจ็บอยู่บ้าง แต่เธอรู้ว่าต้องเริ่มจากตัวเองก่อน เย็นวันนั้น พี่ชาติกลับมาบ้านช้ากว่าทุกวัน น้ำหวานก็ยังรออยู่เงียบๆ เธอยกน้ำเย็นวางให้เขา ไม่พูดอะไรมาก แค่ถามว่าวันนี้เหนื่อยไหม พี่ชาติพยักหน้าไม่พูดเยอะเหมือนเคย แต่ในแววตาเขาอ่อนลงมาก เหมือนจะรู้ว่าน้ำหวานไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เธอเดินกลับเข้าครัว ยิ้มบางๆกับตัวเองแล้วคิดในใจว่า ฉันไม่อยากเป็นเมียที่น่ารำคาญอีกแล้ว ฉันอยากเป็นคนที่เขากลับบ้านมาแล้วสบายใจ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริงๆ ที่ไม่มีใครบังคับ มีแค่หัวใจกับความรักเท่านั้นที่ผลักดัน เย็นวันหนึ่ง หลังจากพี่ชาติกลับจากทำงาน น้ำหวานตักข้าวใส่จานให้เงียบๆ ทั้งคู่กินข้าวโดยไม่มีเสียงพูด มีแค่เสียงช้อนกระทบจานเบาๆ พอพี่ชาติวางช้อนลง น้ำหวานก็หันไปมองหน้าเขาอย่างลังเล พี่ชาติ หวานขอโทษนะ ที่ผ่านมาหวานทำให้พี่เหนื่อยมากเลยใช่ไหม พี่ชาติเงียบไปสักพัก เหมือนกำลังกลืนอะไรบางอย่างลงคอ พี่ไม่โกรธหรอก แต่บางทีพี่ก็รู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นตัวเองเลย คำพูดนั้นเหมือนตบเบาๆที่ใจน้ำหวาน เพราะมันคือความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับ พี่ไม่อยากต้องคอยระวังทุกคำพูด ทุกการกระทำ เพราะกลัวจะโดนเข้าใจผิด น้ำหวานพยักหน้าเบาๆ น้ำตาคลอแต่พยายามไม่ให้ไหล หวานรู้ตัวแล้วพี่หวานไม่อยากเป็นคนที่เอาความกลัวมาทำร้ายคนที่หวานรัก เธอยิ้มบางๆ จับมือพี่ชาติไว้แน่น เหมือนจะบอกว่าเธอจะไม่ปล่อยง่ายๆอีกแล้ว ต่อไปนี้หวานจะเชื่อใจ จะเรียนรู้ใหม่ให้เป็นเมียที่พี่สบายใจเวลาอยู่ด้วย พี่ชาติมองหน้าภรรยาที่เปลี่ยนไปมากในช่วงไม่กี่วัน น้ำหวานที่เคยระแวงทุกอย่าง กลายเป็นคนที่พูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและเข้าใจ พี่เองก็มีส่วนผิดที่ไม่เคยอธิบายอะไรให้หวานฟังชัดๆ บางทีถ้าเราคุยกันมากกว่านี้ อะไรหลายอย่างคงไม่พังไปขนาดนั้น ทั้งคู่เงียบไปพักหนึ่ง ก่อนที่พี่ชาติจะพูดขึ้นเบาๆว่า ความรักมันไม่พอหรอกหวาน ถ้าไม่มีความเข้าใจและความไว้ใจไปด้วย น้ำหวานยิ้มออกมาทั้งน้ำตา เธอรู้แล้วว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคู่คืออะไร ไม่ใช่แค่ความรักที่พูดทุกวัน แต่คือการลงมือทำให้กันจริงๆ คืนนั้นทั้งบ้านไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่มีความเงียบอึดอัด มีแค่เสียงลมหายใจที่ผ่อนคลาย พี่ชาติเอาผ้าห่มห่มให้น้ำหวาน ก่อนจะพูดเบาๆว่า ขอบคุณที่ยังอยู่แล้วก็พยายามไปด้วยกัน น้ำหวานพยักหน้าช้าๆ หลับตาลงพร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้า ความรักที่ดีไม่ใช่รักที่ไม่มีปัญหา แต่คือรักที่พร้อมจับมือกันฝ่าปัญหาไปให้ได้ แบบที่ทั้งคู่กำลังทำอยู่ตอนนี้ ผ่านไปหลายเดือน ชีวิตคู่ของน้ำหวานกับพี่ชาติเหมือนเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง ไม่มีการตามจิก ไม่มีการระแวง มีแต่คำถามที่เต็มไปด้วยความห่วงใย น้ำหวานหันมาดูแลร้านของตัวเองจริงจัง เปิดขายทุกเช้าแบบไม่ขาด ลูกค้าติดใจรสชาติน้ำเต้าหู้ บางวันต่อคิวกันจนถึงหน้าบ้านคนอื่น พี่ชาติก็ขยันไม่แพ้กัน เขาเรียนจบคอร์สช่างไฟ ได้ใบรับรองจากสถาบัน เจ้านายเห็นความตั้งใจ เลยโปรโมทให้เป็นหัวหน้าช่างดูแลไซต์งานทั้งเขต เงินเดือนเพิ่มขึ้น เวลาทำงานยืดหยุ่นมากขึ้น เขามีเวลากลับบ้านมากกว่าเดิม ตอนเย็นมักช่วยน้ำหวานเก็บร้าน นั่งกินข้าวเย็นด้วยกันทุกวัน วันหยุดทั้งคู่จะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของเข้าร้าน แวะกินข้าวนอกบ้านเป็นบางครั้ง ไม่มีเสียงทะเลาะ ไม่มีสายตาหวาดระแวง มีแต่รอยยิ้มที่เข้าใจกันมากขึ้น บางวันพี่ชาติซื้อของเล็กๆน้อยๆมาให้ น้ำหวานก็ห่อของว่างใส่ถุงให้เขาไปทำงาน เรื่องเล็กๆที่เคยมองข้าม กลายเป็นสิ่งที่ทั้งคู่ให้ค่ามากที่สุดในตอนนี้ เพื่อนบ้านหลายคนพูดกันว่า พี่ชาติหน้าสดใสขึ้นเยอะ น้ำหวานก็ดูใจเย็นกว่าเมื่อก่อน บางคนถึงกับถามว่าไปไหว้พระขอพรที่ไหนมา ถึงได้รักกันมากขึ้นทุกวัน น้ำหวานแค่ยิ้มแล้วตอบเบาๆว่า ไม่ได้ไหว้พระหรอก แต่ไหว้ใจกันมากกว่า คำพูดธรรมดาแต่กินใจ ฟังแล้วรู้เลยว่า เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป เย็นวันหนึ่ง พี่ชาติกำลังนั่งดูข่าวอยู่หน้าทีวี น้ำหวานเดินมานั่งข้างๆเงียบๆ เธอหยิบสมุดเล่มเก่าที่เคยเขียนคำขอโทษยื่นให้พี่ชาติ อันนี้หวานอยากให้พี่เก็บไว้ ไม่ต้องอ่านก็ได้ แต่อยากให้รู้ว่ามันมีอยู่ พี่ชาติรับมา เปิดดูช้าๆทีละหน้า อ่านเงียบๆจนถึงหน้าสุดท้าย ในหน้าสุดท้ายมีข้อความเขียนไว้ว่า ขอบคุณที่ไม่ปล่อยมือกัน ทั้งที่มีเหตุผลจะปล่อยตั้งหลายครั้ง พี่ชาติยิ้มบางๆแล้วเงยหน้าขึ้นมองเมียที่นั่งอยู่ข้างๆ พูดเสียงเบาว่า เมียก็คือเมียและหวานคือคนที่ดีที่สุดสำหรับพี่แล้ว น้ำหวานหัวเราะทั้งน้ำตา เอาหัวพิงไหล่เขาเบาๆไม่พูดอะไรต่อ บางเรื่องไม่ต้องใช้คำอธิบายยาวๆ แค่การยอมรับและเข้าใจมันก็เพียงพอแล้ว สุดท้ายความรักไม่ใช่เรื่องของคนดีหรือคนผิด แต่มันคือเรื่องของคนสองคนที่เลือกจะโตไปด้วยกัน ในทุกวันที่ยังมีกันอยู่